ในคลิปวันนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการเก็บความบานของกระโปรงตัวนี้นะคะ ลักษณะของ pattern เนี่ยค่ะมีความสำคัญมากๆนะ เวลาที่เราจะแก้เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยค่ะแก้ในแบบที่มันไม่ได้มันไม่ได้ตามเดิมของ pattern เขาเนี่ยทรงมันจะเสียนะคะ อย่างกระโปรงที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือจะมี pattern เนี่ย ด้านหน้าด้านหลังนะคะเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าเขาจะมี pattern อยู่ทั้งหมดสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้เราดูแบบนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดว่าคนแบบไม่เคยเรียน pattern มาเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ เขาจะเห็นภาพแค่จะต้องเก็บด้านข้างเข้าแค่นั้นคือจบ แต่ความเป็นจริงแล้วค่ะมันไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติเราค่ะ เก็บแค่ส่วนของด้านข้างเข้าสมมตินะคะ เขาต้องการเก็บความบานใช่ปะ แล้วเราค่ะทำการเก็บส่วนนี้เข้าไป นี่เก็บส่วนนี้นะคะ สองข้างเข้าไป อ่ะข้างนี้อันไม่เขียนละกัน เก็บแค่ข้างนี้จะได้มองเทียบกันให้ออกนะคะ อ่ะถ้าพอเราเก็บเข้าแบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วลบตรงนี้ออก สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา เพื่อนๆเห็นไหมว่าความ balance จากของเดิมอะค่ะ ช่องไฟตรงนี้ที่เขาทำมาเนี่ยค่ะ มันจะไม่ balance ฝั่งด้านข้างมันจะเล็กกว่านะคะ มันจะไม่สวยเนาะ แล้วช่วงตรงนี้ค่ะ มันก็จะใหญ่มากที่สุด นะคะ เวลาการแก้เรานะคะ ต้องอิงจาก pattern เดิม ถ้าเกิดเขาต้องการเก็บความบานของกระโปรง เดี๋ยวขอย้อนกลับไปใหม่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงอะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บความบาน ลักษณะของ pattern มันมีอยู่ทั้งหมดสามชิ้นแบบนี้ เวลาที่เราเก็บค่ะ เราจะเฉลี่ยเก็บทุกจุดนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นตัวนี้เราจะเก็บทั้งส่วนที่เป็นรอยต่อของ pattern ชิ้นที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เก็บไล่ขึ้นไปเลย เก็บไล่ขึ้นไปค่ะ อย่างละนิดนะคะ ทรงจะไม่เสีย นี่ไล่ขึ้นไปแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะไล่ตั้งแต่ตรงบริเวณ ด้านริมผ้าตรงนี้นะคะ ไล่ขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ไล่ขึ้นไปทั้งสองฝั่งมันจะต้องเท่าๆกันนะคะ นี่ ด้วยความที่อันนี้ค่ะ อันน่ะเป็นภาพวาดให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะคะ แต่ถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราก็เย็บจากส่วนของที่เป็นตะเข็บแบบนี้ได้เลย อ่ะ อันนี้คือเป็นตะเข็บสมมตินะคะ เป็นตะเข็บของกระโปรงตรงนี้ใช่ป่ะ ก็ให้เราค่ะ จับแบบนี้ แล้วก็เฉลี่ยนะคะ แล้วก็วัดขึ้นมาเลย มันก็จะรวบตะเข็บไปทั้งสองฝั่งนะคะ นี่เราก็ไล่ขึ้นมา รวบ อันนี้ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นแบบ เป็น เป็นภาพวาดเนาะ เวลาถ้าเกิดอัน อันวาดเนี่ย อันก็จะต้องรวบขึ้นไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเวลาที่เราเดินเส้นเย็บก็ทำเหมือนกันกับที่อันทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ พับทบตะเข็บแล้วก็เดินเส้นขึ้นไปเลยนะคะ นี่เราจะเฉลี่ยเก็บแบบนี้ นี่ค่ะ ตรงชายมันก็คือจะ แคบ แคบขึ้นนะคะ ความบานก็คือจะหายไป นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการประมาณเท่านี้ อันนี้ค่ะเป็นหัวใจของการแก้นะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยแก้ตามแพทเทิร์นมันก็จะสวยนะคะ ใส่ออกมาเนี่ยมันก็คือจะไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันทรงมันแปลกๆ เป็นวิธีการที่ถูกต้องก็คือ เราจะต้องดูตามแพทเทิร์นเดิม แก้ตามของเดิมเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าของเดิมอันนั้นนะคะ เขาเป็นลักษณะของแพทเทิร์นที่เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะคะ ถ้าเป็นแพทเทิร์นชิ้นเดียวกันไปเลย เราก็เก็บจากด้านข้างค่ะ เข้าไปได้เลยนะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นแพทเทิร์นชิ้นเดียวกันแบบนี้ก็เก็บเฉลี่ยจากด้านข้างตัวนี้ขึ้นไปเลย แบบนี้นะคะ ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นกระโปรงแบบนี้เขาก็จะมี ตะเข็บแค่ส่วนของด้านข้างกระโปรงเท่านั้นนี่ค่ะ หลังจากแก้ออกมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะแก้นะคะ เราก็ต้องเอ่อเลาะส่วนของพับทบที่เป็น ริมผ้าตัวนี้ค่ะออกก่อนนะคะ เลาะออกมาก่อน แล้วก็จากนั้นก็คือวัด แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะมาพับไอ้ริมผ้าตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ พวกนี้ค่ะ ชายกางเกงหรือชายกระโปรงพวกนี้ค่ะ นี่ เพราะก่อนที่เราจะจะเก็บขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลาะส่วนตะเข็บพวกนี้ออกก่อนนะคะ เลาะเท่าที่จำเป็นนะคะ เราจะไม่ได้เลาะออกทั้งหมด เราจะเลาะแค่ส่วนของด้านข้าง หรือว่าส่วนที่มันจะเป็นตะเข็บอะค่ะ ตะเข็บของเดิมเนาะ แล้วก็เดินเส้นขึ้นก่อน แล้วจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายถึงจะพับทบชายขึ้นไป แล้วก็เดินเส้นเย็บปิด แค่นั้นค่ะ อันนี้เป็นวิธีการเก็บความบานของกระโปรงนะคะ ให้กระโปรงนะคะ บานไม่มากใส่แล้วก็จะได้มั่นใจขึ้นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ ลองดูค่ะ